มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โอปอถึงกับร้องไห้ ขอบคุณดาราดังคนนี้ จบลงแล้วนะคะสำหรับการประกวด Miss Universe Thailand 2024 ผู้คว้ามงกุฎได้แก่โอปอสุชาตาช่วงศรี ทางด้านบุ๋มปนัดดาได้เคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ เผยภาพคู่กับสาวโอปอ พร้อมข้อความระบุว่าเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ตอนน้องมาขอบคุณสื่อ เราได้พูดกับน้องว่าอีก 2 ปีมาใหม่นะหนู มงแน่ เมื่อกี้ตอนที่น้องได้รับตำแหน่ง แม่บุ๋มเข้าไปแสดงความยินดี น้องโอปอบอกว่าขอบคุณแม่มากๆ หนูอยากจะร้องไห้ น้องอาจจะไม่หวือหวาจนสะใจคนดูหลายท่าน แต่น้องทำคะแนนแล้วก็เก็บคะแนนได้ดีมาโดยตลอด เชื่อว่ากรรมการต้องดูหลายอย่างประกอบกัน ไม่มีนางงามคนไหนที่ได้ตำแหน่งจะไม่โดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ แต่เวลาจะเป็นตัวพิสูจน์การทำงานของนางงามคนนั้นว่า เหมาะสมกับตำแหน่งมากน้อยเพียงใด ร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับน้องโอปอลสุชาตาในเส้นทางของ Miss Universe ต่อไปนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ